กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
เดี๋ยว
ทิศเหนือเพื่อนเราอะอายุเท่ากันเลยเหี้ย อายุ15เท่ากันเลย
อ๋อเมื่อวานก็เล่นโหดนี่
ไอ้
ในเทรนนิ่ง
วันนี้มันแบบ
หน่วงหรือเปล่าผมก็หน่วงนะตอนนี้
ก็เลยบอกน้องมันไปหาเงินมาให้ได้300,000อ่ะถ้าได้ก็เดี๋ยวจัดการเลย ไอ้หม่อง
ว่า
จะพักเหรอ
เออรู้เรื่องยังเนี่ย
ฮะ
รู้เรื่องยังเนี่ย
ลุงโฟกมาบอก
ใหม่เลยอะ
เขาบอกอะไร
โฟกบอกจะพัก แต่ไม่ได้ถามดีเทล
เดี๋ยวผมจะพักด้วยเหรอ
ลุงโฟกมาบอกกูเนี่ยมึงจะพักเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อเหรอ เออเลย
อะไรอ่ะ
เอออยากจะบอกกู แบบก็ได้ก็ กลัวหมดไฟแล้ว กูแบบมึงก็รู้ว่าเออ มึงอย่างอื่นเนี่ยกูก็เล่นมานานแล้วอะแบบกูแค่แบบเบื่อ gameplay เดิมๆไง มึงก็รู้ว่ากู ก็เคยพูดแบบสักพักแล้วอะแต่แบบพอแบบกูเริ่มต้นใหม่เดินมาแล้วใช่ไหมก็แบบรู้สึกว่าเดี๋ยวแม่งมันก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยกูแบบทำให้กูเอียนอะ มันให้แบบไม่ค่อยอยากเข้าเมืองอะ บวกกับกูแบบเออกลับมาปุ๊บแม่งก็เจอวนลูปเหมือนเดิมเหมือนเดิม แม่งยิ่งเอียนไปใหญ่เลย
เบอร์หลักคือหมดไฟแหละ เบอร์หลัก
เออ ก็เห็น ก็กูรู้สึกว่าเออออกมาดีกว่า แล้วก็ถ้าแบบ แต่กูก็ไม่ได้ไปไหนไงเออ กูยังแบบมีพวกมึงอะไรอยู่กูก็เลยเออเลือกที่จะแบบไปเป็นตำรวจก่อนแต่แบบ สักพักหนึ่งอยากเล่นมีการอยากเล่นกูก็กลับมาต่อคิวใหม่ก็ได้ถ้าแบบในวันนั้นแบบ กูอยากเล่นแก๊งอยู่ กูก็ไม่ได้หาไปไหนหรอก กูไปหาแบบเออทำเลใหม่แล้วทำเลใหม่ หาทำเลใหม่ก่อน แล้วค่อยมาแบบ ถ้าแบบมันอยากเล่นนั่นแหละก็กลับมา
คือใจมึง ไม่อยากเล่นถูกไหมใจ
เออใจไม่อยากเล่นอ่ะ มันเบื่อ
กูเข้าใจนะก็เออก็อยู่ด้วยกันมันก็นานแหละเข้าใจว่า มัน ไม่ไหวหรือว่าแบบ ปล่อย
กู
เหี้ยพูดก็ไม่ถูกไอ้สัสเอ้ย
ก็คิดว่ามันก็ดีอะมันก็ดี ดีตรงที่ว่าเอออาจจะเห็นแบบหน้าใหม่ หน้าใหม่แบบมาน้องๆ จะได้คัดสรรพวกมึงจะได้คัดสรรกันถ้ามึงยังทำอยู่ ว่าเดี๋ยวแม่งก็มี เดี๋ยวกูแหละอย่างที่กูบอกความสัมพันธ์พวกเราอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะคนใหม่คนเก่ากูก็ยังอยู่ กูแค่แบบเฟดตัวออกมาไปเป็นตำรวจ มาเจอในบทบาทกูนี่กูเป็นแบบข้าราชการ ไล่จับพวกมึงบ้างอะไรบ้าง
พูดไม่ถูกเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย อืม
เออ ตัวต้องฝากมึงไงเรียวไอ้ลุงนั่นแหละสามคน ก็ดูน้องๆไปกูว่านั่นแหละ แรงไม่เหลือ
พี่วายพี่วาย
นั่นแหละ ก็เคารพการตัดสินใจหรือว่าที่แบบมึงคิดมาคือก็เออถ้ามึงพักก็ โอเค แต่ถ้ามันขาดคนจริงๆมึงจะกลับมาไหม
อนาคตแล้วกัน กูก็ไม่อยากแบบไม่ใช่แบบให้คำตอบไปแล้วก็เผื่อมันเร็วๆนี้ไงแล้วกูแบบ
เชิญจอดรถตามอัธยาศัยของทุกท่านได้เลยค่ะ ขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะคะ
ไปเล่นจริงๆแล้ว ก็ถ้าที่ถามมาสัญญามันเดือนนึงอะสัญญาตำรวจอะ
เออ
ใช่ใช่ถึงจะออกได้แล้วแบบไม่มีรีตัว
แล้วมึงจะไปบ้านพี่บูด้วยกันไหม
อนาคตแบบเออ ไปอยู่แล้วโอ้เรื่องข้างนอกไอ้มันเหมือนเดิมอยู่แล้วไม่มีอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมหมดข้างนอก
โอเค ได้ ก็ มึงจะพักตอนไหนอะ
ได้ตอนนี้เลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวให้มึงจัดการสล็อตไปเลยให้มันว่าง เพราะกูก็แค่ได้ช่วยไอ้ดอกมาแหละไม่ได้ทำอะไรหรอก เดี๋ยวตีหนึ่งก็ไม่อยู่นะ
อะไรนะ
เช้าเดี๋ยวตอนตีหนึ่งก็ไม่อยู่แล้ว มีเรียนเช้า
นี่
ไม่ต้องเสียใจหรอก อย่างเงี้ยเนี่ยอยู่หลายๆคนมึงคิดอย่างว่าเออกลัวกูเป็นตำรวจใช่ไหม อาจจะแบบตำรวจมันจะได้เข้มขึ้นไปได้ไงเวลาพวกมึง แบบเป็นแผนอุ้มมาอย่างเงี้ยกูอยากให้น้องๆแบบมันเก่งในทุกด้านอ่ะ ไม่ใช่ว่าเก่งในเรื่องไฟเรื่องอะไรอย่างเดียว เพราะจุดประสงค์หลักในการเล่นเกมมันก็มีการขับรถด้วยอ่ะ
เอองั้นก็เดี๋ยว อย่าเพิ่งพักก็ได้เดี๋ยวรอก่อน อยู่ด้วยกันก่อนมึงก็
ได้ผมขอก็ได้ครับ
ตอนนี้มึงก็ไปบอกน้องๆทุกคนบอกพี่บอกเพื่อนทุกคนอ่ะ ให้เขารับรู้ก่อน ที่มึงจะออก
ได้
ทำหน้าที่ให้มันดีก่อนตอนเนี้ยเออก็เดี๋ยว เรื่องนั้นเดี๋ยวว่ากัน รอถึงเวลาก่อนครับคนดู อย่าเพิ่งเลย รอถึงเวลาก่อน ตอนนี้ผมยังไม่ได้แบบปรับใคร
เมื่อกี้เขาอยู่เท่าไหร่อยู่เท่าไหร่แทนเลยเหรอคนเมื่อกี้ที่ละ
อ่า มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วผมอะงอมอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อืม
เราต้องเข้าใจอะต้องเข้าใจมันอะ
นี่ไม่ต้องใจหายเลยหรอก ไอ้ลุงมันก็อยู่ไอ้เรื่องอยู่ มันก็เป็นเสาหลักไอ้ลุงมันก็แหละ
เดิมมาแหละ
มึงแม่งที่เหลือมันก็เป็นอยู่ในข้างมึงแหละกูก็ยังอยู่
อืม
กูไม่ได้ไปไหน กูแค่ แบบเบาจากหน้าที่กูเองแล้วก็ไปอยู่ทางอื่น เนี่ยเจอกันอยู่
คือผม กับคนใกล้ชิดผมไม่รู้จะพูดอะไรแบบพูด ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดก็พูดตรงๆจากใจเออแต่ก็เข้าใจมัน ทุกครั้งที่แบบว่าคนหายไปแต่ละคนมันก็ ต้อง นะ ไม่ว่าใครก็ตามนะ ไม่ว่าเก่าๆตั้งแต่เคผมก็ เศร้าบอกไปก็เศร้าตอนนั้นเลี้ยวมันจะผมก็ งอมเข้าใจปะ เออแต่ก็ต้องอยู่ต่อ ไม่เดี๋ยวรอ มีเด็กใหม่มีอะไรมาก่อน
เยอะ
แล้วมันก็ใกล้ครบ3 ปีแล้วตอนเนี้ยใกล้ครบ3 ปีแล้วมีคนบอกมาแล้ว
อยู่ที่นี่ยังอยู่ไม่ไปไหน
เออแล้วมีรอบนึง เมื่อวานนี้กูไปเรียนกับเพื่อนมึงเฉยเลยเฮียเข้าผิดห้องไอ้เฮีย แต่นายก็ไปเรียนสายเหมือนกันนะนายเนี่ย
เมื่อวานตอนไหนกี่โมง
ไม่เอ้ยวันอังคารตอนเที่ยง
เสร็จเที่ยงเหรอ
เด็กเที่ยงนายก็ไปนายได้เรียนกับเพื่อนไหม
เราไปสาย
เราไปเที่ยงเราไปตั้งแต่
เที่ยงตรงเลยเหรอ
11 โมงเลยนะครับเพื่อนนายมาแล้วนะเที่ยงตรงเนี่ย
ว่าแค่
ยังไม่เห็นหัวนายเลยเนี่ย
อาจารย์เข้าเที่ยงครึ่งถ้าเราเข้าทำไมเนี่ยฮะ
เราจำเป็นต้องเข้าพร้อมอาจารย์เหรอ
อ๋อรู้ ก็เราเข้าก่อนอาจารย์นะเราก็ไม่ได้
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ